สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม เดี๋ยวเรามาดูว่าชาวราศีกันย์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องของ การงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ <coughs> ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดดูอย่างมีสตินะคะ ดูอย่างมีสติดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สิ่งไหนที่ดีๆก็รับไปสิ่งไหนที่ไม่ดีก็นำมาปรับปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า <coughs> ท่านใดดูแล้วไม่โอเคนะคะ ไม่โอเคผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกันนะคะ มาดูเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ของชาวราศีกันนะ ได้ไพ่ King of Swords นะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ได้ไพ่ แปดเหรียญ แปดเหรียญ ใบที่สามได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สี่ได้ไพ่ The Chariot ค่ะ ใบที่ห้า นะคะ ได้ไพ่สองดาบ สองดาบ แล้วก็ได้ไพ่ Hierophant ค่ะ ไพ่ Hierophant ได้มา ได้ไพ่ The Fool ค่ะ The Fool ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สี่เหรียญ สุดท้ายนะคะ ได้ไพ่ ว้าว The Sun โอเค ไพ่แห่งความโชคดี ไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความประสบความสำเร็จ หรือเริ่มต้นโอกาสดีๆใหม่ๆ ไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะเนาะ เราได้ไพ่ใหญ่ มาดูหน้าไพ่ใหญ่ของเรามีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่ The Hierophant The Chariot ไพ่ The Sun นะคะ The Fool ด้วย นะคะ ซึ่ง ชาวราศีกันจะเห็นได้ว่าชาวราศีกันนะคะ ช่วงแรกๆนะด้วยความที่คุณเป็นนักต่อสู้นะ คุณเป็นนักต่อสู้คุณ ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคจนมาอยู่ณจุดนี้เป็นเพราะว่าตัวคุณมีความมุ่งมั่นนะคะ ความมุ่งมั่นความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนะช่วงนี้ทำให้ชีวิตของคุณนะดำเนินไปได้แบบได้เรื่อยๆได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้บางทีคุณอาจจะ ได้ไพ่สองดาบแต่มันอยู่ตรงตำแหน่งอดีตก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบยังลังเลใจยังไม่รู้จะเลือกทางไหนดีอะไรยังไงดีแต่ณตอนนี้อ่ะ มีไพ่พระขึ้นมาไพ่ Hierophant ขึ้นมาบอกคุณว่า ขอให้คุณนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้ว ผลบุญจะส่งผลให้คุณอะประสบความสำเร็จโชคดีนะคะโชคดีนะคะที่สำคัญนะคะให้ระวังเรื่อง คุณชอบเรื่องความสวยความงามบางคนอาจจะชอบแต่งตัวชอบท่องเที่ยวชอบไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือเสียเงินเสียทองไปกับตรงนี้ทำให้การเงินของคุณ มันติดขัดนะคะการเงินของคุณมันติดขัดเขาบอกคุณต้องคิดแล้วว่าคุณจะเก็บเงินยังไงนะคะคุณต้องรู้จักคิดว่าจะเก็บเงินยังไงเพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณเก็บเงินได้คุณรู้จักประหยัดมัธยัสถ์อดออมคุณจะได้ ไพ่ The Sun The Sun คือไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งการโชคดีไพ่แห่ง โอกาสสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะชาวราศีกันไพ่คุณสวยไม่ใช่ไม่สวยนะคะ ไพ่สวยและไพ่ดีแต่ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่บอกที่เตือนไปนั้นคุณจะนำมันไป ปฏิบัติหรือไม่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้ทีละอย่างเลยเริ่มจากเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ การงานนะคะการงานชาวราศีกัน เรื่องงานของคุณตอนนี้เรื่องงานของคุณก็ค่อนข้างจะ มั่นคง สร้างเงินสร้างโอกาสให้คุณนะมีโอกาสทางด้านการเงินเรื่องงานนะคะงานของคุณดีมีโอกาสทางด้านการเงินมีเงินเข้ามือเข้าอะไรเนี่ยมาจากเรื่องงานนะคะแต่ว่า คุณน่ะเป็นคนชอบย้ำคิดย้ำทำวิตกกังวลเครียดนะคะไพ่เดอะมูนบางทีคุณกังวลมากเกินไปวิตกกังวลมากเกินไปในเรื่องของงานนะคะ ทำให้เครียดมากกว่านะ เออ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มาดูกันว่าในเรื่องของการเงิน เป็นอย่างไรบ้างชาวราศีกัน การเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินจะเห็นได้ว่าคุณคุณคิดแต่เรื่องของการเงินแล้วทำให้คุณแบบ คุณอาจจะใช้จ่ายเงินในทางที่แบบ ไม่ค่อยโอเคทำให้คุณมาปวดหัวทีหลังในเรื่องของการเงินนะทำให้การเงินอาจจะแบบ ไม่พอใช้นะคะบางคนอาจจะ ชอบความสะดวกสบายชอบความสวยความงามทำให้หมดเปลืองไปกับสิ่งเหล่านั้นนะคะโอกาสทางด้านการเงินคุณก็เลย นี่นะคะมาดูในเรื่องของโชคลาภหน่อย โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภของคุณมาจากเรื่องงานโอกาสทางด้านโชคลาภนะคะไม่เด่นนะ ไม่เด่นแต่ถ้าอยากเสี่ยงจริงๆนะอาจจะได้จากคน เจ็บคนตายอะไรเงี้ยจะมีโชคมีลาภนะบ้างแต่ว่าเด่นเด่นเด่นหลักๆก็คือมีโชคทางด้านในเรื่องของการงานโอกาสทางด้านการงานมากกว่าโชคลาภของคุณจะไปอย่างนั้นแล้วจะทำให้คุณสุขสบายนะ มีความสุขการงานของคุณงานบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องแบบ จบแล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานแล้วงานมันจะพาให้คุณ มีตังมีเงินนะคะ ไปต่อได้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูสุขภาพกันหน่อย สุขภาพนะคะสุขภาพของชาวราศีกันดูสิ สุขภาพบางคนเพิ่งฟื้น เพิ่งอยู่ในระยะพักฟื้นบางคนก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงกินเยอะนอนเยอะอะไรประมาณนี้แต่สุขภาพของคุณโดยรวมก็ดีนะคะไม่มีอะไรมากนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องความรักดีกว่า ขอไป ความรักนะคะ ความรักจะดูในเรื่องของคนโสด คนที่มีคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ ความรักนะ ความรักคนโสดก่อนเลย คนโสดนะคะ ได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ คนโสดได้ไพ่หก ไม้เท้าคนโสดคุณจะมีคู่อยู่นะแต่ช้า แต่ช้ากว่าเขานะคะ อ่าคนโสดคนโสดคุณเหมือนแบบว่าช่วงนี้คุณ คุณอยู่เรื่องอยู่กับเรื่องของ การใช้ชีวิตเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยทำให้แล้วที่ผ่านมาบางที ประสบการณ์ที่ผ่านมาบทเรียนที่ผ่านมาเรื่องของการมีความรักแล้วคุณไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่โอเคในเรื่องของความรักคุณเลยรู้สึกแบบ เศร้ารู้สึกอะไรเลยรู้สึกแบบอยู่เป็นโสดดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะว่าไพ่นางฟ้าบอกว่าไงไพ่บอกว่าให้คุณคิดบวก สิ่งที่ผ่านมาให้มันผ่านไปนะอ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ สิ่งที่ผ่านมาให้มันผ่านไปนะคะคิดบวกถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่มองเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ดูแล้วก็เขาบอกว่า ทำตัวเองให้มีความสุข ให้เหมือนกับการฮันนีมูนอะไรเงี้ยถ้ามีใครเข้ามานะ ไม่ต้องไปมองสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะสิ่งที่มันผ่านมาแล้วบางทีมันแก้ไขอดีตไม่ได้นะคะมีแต่เดินหน้าอยู่กับปัจจุบันและก็อนาคตค่ะ โอเคอันนี้นะคนโสดนะ ไปมาดูส่วนคนที่มีคนคุยหน่อย คนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยเป็นอย่างไรบ้างนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ คนที่มีคนคุยค่ะว้าว happy มากเลยได้ไพ่สามถ้วยคนที่มีคนคุยได้ไพ่เจ็ดเหรียญ สามถ้วยคุณอาจจะ เฉลิมฉลองชอบอยู่คนที่มีคนคุยนะ คนหนึ่งอาจจะชอบอยู่กับเพื่อน อยู่กับกลุ่มเพื่อนเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์อีกคนอยู่ในมุมของตัวเอง คิดเยอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วไพ่สุดท้ายเป็นไพ่เดท ไพ่เดทบอกว่าบางสิ่งบางที คุยถ้าคนคุยเฉยๆเนาะ บางทีมันไม่โอเคคุยกันแล้วมันแบบไม่ใช่ มันคนทัศนคติหรือ ความชอบเคมีไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมันก็ไปด้วยกันยากนะคะฉะนั้นคนเราอ่ะ ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงก็จบเถอะความสัมพันธ์นั้น <laughs> ไม่ได้บอกว่าให้เลิกนะคะถ้ากรณีที่แบบโอ้ยยังไงก็เลิกไม่ได้ยังไงก็เลิกไม่ได้ก็ อ่ะลองปรับทัศนคติใหม่ปรับมุมมองใหม่อย่างที่บอกนะคะก็ทำให้มันมีความสุข เปลี่ยนมุมมองทำโมเมนต์ให้มีเติมเต็ม ซึ่งกันและกันทำให้มันมีความสุขทำให้มัน enjoy อยู่ไกลกันก็โทรหากันบ้างอะไรบ้างคิดถึงกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เปิดใจคุยกัน นะ เปิดใจคุยกันถ้าเปิดใจคุยกันแล้วมันโอเคก็ไปต่อแต่ถ้าเปิดใจคุยกันแล้ว คุยไม่ได้ยังไงก็เข้ากันไม่ได้มันก็ต้องถอยถูกไหมคะอืมอันนี้คือไพ่นะบอกว่าสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะถ้าคุยแล้วมันโอเคมันก็สามารถไปต่อได้แต่ถ้าเปิดใจคุยกันแล้วมันไม่โอเคมันก็ต้องยุติความสัมพันธ์นะอย่าให้มันยืดเยื้อ นะคะ การอยู่ยืดเยื้อหรือว่าดึงกันไว้มันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียโอกาส บางทีอาจจะเสียโอกาสในการที่เจอคนที่ดีๆกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดู ของคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกันคนมีคู่นะ ดูคนมีคู่หน่อยเป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่ชาวราศีกันค่ะ คนมีคู่นะ ว้าว หนึ่งเหรียญมาเลยค่ะ ท่านที่มีคู่อ้าวหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย นะคะ คนมีคู่ชาวราศีกันมีไพ่ Hermit ขึ้นมา ไพ่บอกว่าอีกคน หนึ่งเหรียญอะบางคน คู่อยู่ด้วยกันเนาะคนหนึ่งต้องการแต่เงินคนหนึ่งต้องการความรัก คนหนึ่งต้องการเรื่องเงินทองมากกว่าอีกคนหนึ่งต้องการเรื่องความรักมัน ก็มีไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่พระฤาษีบอกว่าคุณจะต้อง มีสติ <laughs> ทำอะไรคู่สองคุณสองคนเนี่ยทำอะไรกันให้มีสติ คิดให้รอบคอบนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ และที่สำคัญนะคะต้อง ช่วยเหลือประนีประนอมซึ่งกันและกัน นะคะ อันนี้สำหรับท่านที่มีคู่นะ ไพ่บอกว่า ด้วยสถานการณ์อย่างนี้คุณรู้ว่าคุณควรจะไปต่อไหมนะคะ คบต่อไหมเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมีปัจจัยเนาะเรื่องของการเงินเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องของความรักเพราะสุดท้ายจริงๆคุณสองคนก็เป็นคู่กันนะนะ คุณสองคนก็คือคู่กันนั่นแหละนะคะ คู่กันอาจจะได้ถึงขั้นแต่งงานแต่ได้แต่งงานกันเป็นคู่แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่มีคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่งงานกันนะคะแต่เรื่องของการ เรื่องของความรักหรือเรื่องของครอบครัวเรื่องของการมีคู่มันไม่ได้มีแค่ว่าความรักอย่างเดียวมันมีปัจจัยหลายๆอย่าง เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะประคับประคองกันไปให้ตลอดรอดฝั่งได้อันนี้เป็นโจทย์ยากสำหรับคุณนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาดูว่า ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกันบ้าง นะคะ ซึ่งไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้าง ชาวราศีกัน ขอสองใบค่ะ เห็นแก่ผลตอบแทนเล็กน้อยแล้วก็ ปัญหาที่ถาโถมอ่ะ อันนี้คือไพ่อยากบอกอยากเตือนว่า ตัวคุณนะคะอย่าเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะคะบางทีผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆเขาหว่านแหเพื่อจะกินปลาใหญ่นะคะฉะนั้นก็ต้อง ดูว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่ ทำแบบนี้เขาหวังผลอะไรนะคะคอยเตือนนะคะอย่าหลงอย่าหลงไปกับ สิ่งของเล็กๆน้อยๆอย่าหลงไปกับอารมณ์หรือคารมของเขานะคะ แล้วก็ปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาที่เข้ามา บางทีมันมันมาเข้ามาพร้อมกันหลายๆปัญหาพร้อมๆกัน ฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ แล้วมันจะดีเองนะ ปัญหาว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ เหมือน ไพ่พระฤาษีขึ้นหรือไพ่ พระขึ้นนะคะ บอกว่าทำอะไรให้มีสตินะคะ คิดแล้วก็ค่อยเรียงลำดับความสำคัญ แก้เป็นทีละอย่าง แก้ไปทีละเปราะแล้วจะดีเองนะคะ อันนี้คือไพ่อยากบอกอยากเตือนชาวราศีกันนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วขอให้ชาวราศีกันโชคดีมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ